ผมไถที่นานั้นไม่ได้หรอกเพราะถ้าทำอย่างนั้นจะส่งผลเสียต่อมรดกของผมเอง
เพื่อเธอจะมีลูกสืบตระกูลและสืบมรดกของคนตายต่อไปญาติพี่น้องและผู้คนในบ้านเกิดของเขาจะได้ไม่ลืมชื่อเขา ขอพระยะโฮวาให้ภรรยาที่จะเข้ามาในบ้านคุณเป็นเหมือนราเชลและเลอาซึ่งชาวอิสราเอลเกิดมาจากเธอทั้งสอง
พระองค์ไม่ปล่อยให้เธอขาดผู้ไถ่ในวันนี้ ขอให้เด็กคนนี้มีชื่อเสียงเลื่องลือในอิสราเอล
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับนำเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วนาโอมีแม่ผัวก็รู้สึกเห็นใจรูธลูกสะใภ้ซึ่งมีความรักที่มั่นคงและมีความกตัญญูรู้คุณของแม่จึงคิดจะหาบ้านใหม่ให้เธออยู่อย่างมีความสุขจึงบอกให้เธอไปที่ลานนวดข้าวบาเล่ซึ่งโบอาสจะนอนอยู่ที่นั่นหลังจากกินดื่มเสร็จก็ให้รูธไปเปิดผ้าคลุมที่ปลายเท้าแล้วก็นอนอยู่ที่นั่นพอตื่นขึ้นมาโบอาสจะจัดการทุกอย่างให้เองรูธลูกสะใภ้ยอดกตัญญูก็ทำตามที่แม่ผัวสั่งเมื่อโบอาสสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เห็นเธอนอนอยู่ที่นั่นก็พูดคุยกันแล้วโบอาสก็บอกว่าจะไปบอกคนที่มีสิทธิ์ไถ่ตัวเธอเป็นคนแรกแต่ถ้าเขาไม่ไถ่โบอาสจะไถ่เองนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ นางรูธบทที่สี่ ในระหว่างนั้นโบอาสไปที่ประตูเมืองและนั่งลงที่นั่นพอญาติที่มีสิทธิ์ไถ่ได้ซึ่งโบอาสพูดถึงเดินผ่านมาโบอาสก็พูดกับคนนั้นว่า
แวะมานั่งที่นี่ก่อนสิ
เขาจึงมานั่งด้วยจากนั้นโบอาสก็เชิญพวกผู้นำของเมืองนั้นมาสิบคนและบอกพวกเขาว่า
เชิญนั่งที่นี่ก่อน
พวกเขาก็นั่งลงโบอาสก็พูดกับญาติที่มีสิทธิ์ไถ่ว่า
นาโอมีที่กลับมาจากแถบชนบทของแผ่นดินโมอาบจำเป็นต้องขายที่นาของอาลีเมเลกญาติของเราผมคิดว่าควรจะบอกเรื่องนี้ให้คุณรู้และคิดจะบอกคุณว่าให้ซื้อไว้เถอะซื้อไว้ต่อหน้าชาวเมืองและพวกผู้นำของเราที่นี่ถ้าคุณจะไถ่ไว้ก็ไถ่เถอะแต่ถ้าคุณไม่ไถ่ก็ขอให้บอกผมผมจะได้รู้เพราะคุณเป็นญาติคนแรกที่จะไถ่ได้และผมเป็นคนถัดมา
เขาพูดว่า
ผมอยากจะไถ
โบอาสก็พูดว่า
ในวันที่คุณซื้อที่นาจากนาโอมีคุณต้องซื้อจากรูธหญิงชาวโมอาบซึ่งเป็นภรรยาลูกชายที่ตายไปแล้วของเธอด้วยเพื่อรักษามรดกของผู้ตายไว้ให้ตกทอดถึงลูกหลานต่อไป
ญาติคนนั้นจึงพูดว่า
ผมไถที่นานั้นไม่ได้หรอกเพราะถ้าทำอย่างนั้นจะส่งผลเสียต่อมรดกของผมเองผมให้สิทธิ์คุณเป็นคนไถที่นานั้นไว้ก็แล้วกัน ผมไถไม่ได้
ธรรมเนียมปฏิบัติในอิสราเอลโบราณเกี่ยวกับสิทธิ์ในการไถ่และเกี่ยวกับการโอนสิทธิ์เพื่อให้ทุกสิ่งถูกต้องคือฝ่ายหนึ่งต้องถอดรองเท้าข้างหนึ่งของเขาให้อีกฝ่ายหนึ่งนี่เป็นการยืนยันข้อตกลงที่ทำกันในอิสราเอลขอญาติที่มีสิทธิ์ไถ่พูดกับโบอาสว่า
ให้คุณซื้อที่นาไว้เองเถอะ
เขาก็ถอดรองเท้าข้างหนึ่งให้ด้วยแล้วโบอาสก็พูดกับพวกผู้นำและทุกคนที่อยู่ที่นั่นว่า
พวกคุณเป็นพยานให้ผมในวันนี้ว่าผมซื้อทุกอย่างที่เป็นของเอลีเมเลขและของคิลีโอนกับมาโลนจากนาโอมีแล้วนอกจากนั้นผมได้รับรู้หญิงชาวโมอาบภรรยาของมาโลนมาเป็นภรรยาของผมด้วยเพื่อเธอจะมีลูกสืบตระกูลและสืบมรดกของคนตายต่อไปญาติพี่น้องและผู้คนในบ้านเกิดของเขาจะได้ไม่ลืมชื่อเขาพวกคุณเป็นพยานให้ผมแล้วในวันนี้
ทุกคนที่อยู่ที่ประตูเมืองและพวกผู้นำก็พูดว่า
พวกเราเป็นพยานขอพระยะโฮวาให้ภรรยาที่จะเข้ามาในบ้านคุณเป็นเหมือนราเชลและเลอาซึ่งชาวอิสราเอลเกิดมาจากเธอทั้งสองขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองในเมืองเอฟราธาและมีชื่อเสียงในเมืองเบธเลเฮมขอให้ลูกหลานซึ่งพระยะโฮวาจะให้คุณโดยทางญาติสาวคนนี้ทำให้วงตระกูลของคุณเป็นเหมือนวงตระกูลของเปเรสลูกชายของทามา กับยูดาห์
แล้วโบอาสก็แต่งงานกับรูธเขามีเพศสัมพันธ์กับเธอพระยะโฮวาทำให้เธอตั้งท้องและคลอดลูกเป็นผู้ชายพวกผู้หญิงก็พูดกับนาโอมีว่า
ขอให้พระยะโฮวาได้รับการสรรเสริญพระองค์ไม่ปล่อยให้เธอขาดผู้ไถ่ในวันนี้ขอให้เด็กคนนี้มีชื่อเสียงเลื่องลือในอิสราเอล
เขาได้ชุบชีวิตเธอขึ้นมาใหม่และจะเลี้ยงดูเธอเมื่อแก่ชราเพราะเขาเกิดจากลูกสะใภ้ที่รักเธอซึ่งสำหรับเธอแล้วรูธดีกว่าลูกชายเจ็ดคนซะอีกนาโอมีก็รับทารกมาอุ้มไว้แนบอกและเป็นคนดูแลทารกนั้นแล้วพวกผู้หญิงที่เป็นเพื่อนบ้านก็ตั้งชื่อให้ทารกนั้นพวกเขาพูดว่า
นาโอมีได้ลูกชายคนหนึ่งแล้ว
พวกเขาเรียกทารกนั้นว่าโอเบดโอเบดมีลูกชายชื่อเจสซี่เจสซี่มีลูกชายชื่อดาวิดต่อไปนี้เป็นวงตระกูลของเปเรสเปเรสมีลูกชายชื่อเฮสโรนเฮสโรนมีลูกชายชื่อรามรามมีลูกชายชื่ออัมมีนาดับอัมมีนาดับมีลูกชายชื่อนาโซนนาโซนมีลูกชายชื่อซัลโมนซัลโมนมีลูกชายชื่อโบอาสโบอาสมีลูกชายชื่อโอเบดโอเบดมีลูกชายชื่อเจสซี่เจสซี่มีลูกชาย ชื่อดาวิด สำหรับบทนางรูธนี้ก็เป็นบทสั้นๆเป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่ชื่อรูธซึ่งเป็นลูกสะใภ้ยอดกตัญญูของอิสราเอลหลังจากที่พ่อของสามีและสามีของเธอตายคงเหลือแต่แม่ของสามีที่อยู่ตัวคนเดียวเธอก็ไม่ยอมละทิ้งแม่ของสามียังคงอยู่ดูแลกับเธอต่อไป จนกระทั่งในที่สุดเธอก็ได้แต่งงานกับโบอาสซึ่งเป็นญาติของเอลีเมเลกพ่อของสามีของเธอนั่นเองและเธอก็ได้มีลูกชายกับเขาเพื่อสืบเชื้อสายและสืบมรดกของสามีต่อไปนี่คือบทสรุปของวิดีโอนี้และบทสรุปของบทที่ชื่อว่านางรูธในบทต่อไปเราก็จะมาตามกันต่อกับเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลกับบทที่ชื่อว่าซามูเอลเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นกราบเรียนเชิญทุกท่านมาติดตามกันได้ในวิดีโอถัดไปกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระยะโฮวาโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสืบสืบต่อไปฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับนำเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วนาโอมีแม่ผัวก็รู้สึกเห็นใจลูกสะใภ้ นาโอมีแม่ผัวก็รู้สึกเห็นใจรูธลูกสะใภ้ซึ่งมีความรักที่มั่นคงและมีความกตัญญูรู้คุณของแม่ เขาจึงมานั่งด้วยจากนั้นโบอาสก็เชิญผู้นำ จากนั้นโบอาสก็เชิญพวกผู้นำของเมืองนั้นมาสิบคนและบอกพวกเขาว่า นาโอมีที่กลับมาจากแถบชนบทของแผ่นดินโมอาบจำเป็นต้องขายที่นาของอาลีเมเลกญาติของเรา จำเป็นต้องขายที่นาของอาลีเมเลกญาติของเราผมคิดว่าจำเป็นจะต้องบอกเรื่องนี้ให้คุณรู้ ผมคิดว่าควรจะบอกเรื่องนี้ให้คุณรู้และคิดจะบอกคุณว่าให้ซื้อไว้เถอะซื้อไว้ต่อหน้าชาวเมืองและพวกผู้นำของเราที่นี่ ผมซื้อทุกอย่างที่เป็นของเอลีเมเลกและของคิริโอนกับมาโลนจากนาโอมีแล้วนอกจากนั้นผมได้รับ ได้รับ ได้รับ นอกจากนั้นผมได้รับรู้หญิงชาวโมอาบภรรยาของมาโลนมาเป็นภรรยาของผมด้วยเพื่อเธอจะมีลูกสืบตระกูลและสืบมรดกของคนตาย และสืบมรดกของคนตายต่อไปญาติพี่น้องและผู้คนในบ้านเกิดของเขาจะได้ไม่ลืมชื่อเขา ที่จะเข้ามาในบ้านคุณเป็นเหมือนราเชลและเลอาซึ่งชาวอิสราเอลเกิดมาจากเธอทั้งสองขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองในเมืองเอฟราธา ขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองในเมืองเอฟราธาและมีชื่อเสียงในเมืองเบธเลเฮมขอให้ลูกหลานซึ่งพระยะโฮวา คงเหลือแต่แม่ของสามีที่อยู่ตัวคนเดียวเธอก็ไม่ยอมละทิ้งแม่ของสามียังคงอยู่ดูแลกับเธอต่อไปจนกระทั่งในที่สุดเธอก็ได้แต่งงานกับโบอาสซึ่งเป็นญาติของอาลีเมเลก ซึ่งเป็นญาติของเอลีเมเลกพ่อของสามีของเธอนั่นเองและเธอก็ได้มีลูกชายกับเขาเพื่อสืบเชื้อสายและสืบมรดกของสามีต่อไปนี่คือบทสรุปของวิดีโอนี้และบทสรุปของบทที่ชื่อว่านางรูธในบทต่อไปเราก็จะมาตามกันต่อกับเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิล ไบเบิล ไบเบิล คัมภีร์ไบเบิล ในบทต่อไปเราก็จะมาตามกันต่อกับเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลกับบทที่ชื่อว่าซามูเอล
Wow.